สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีในการที่จะปิดไอ้พวกรูเจาะหรือว่ารูรั่วทั้งหลายนะครับ กับไอ้พวกกล่องที่เป็นตัวนี้เป็นกล่องพลาสติกนะ ก็คือเป็นกล่อง control นะครับ เป็นกล่องเก่านะ อย่างกรณีอันนี้นะครับ อันนี้คือของเดิมมันมีการเจาะนะครับ เพราะว่ามีการใช้ ไปใช้กับงานประเภทอื่นนั่นแหละนะ ทีนี้พอเวลาเราใช้ไปเนี่ยนะครับ สมมติว่าอันนี้ผมไม่ได้ใช้กรณีนั้นแหละ ผมก็ต้องการที่จะปิดไอ้รูเนี้ยนะครับ รูตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะปิด เราจะปิดด้วยวิธีอะไรดีนะ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่า กล่องเนี้ยมันเป็นกล่อง เป็นกล่องเก่านะครับ แล้วก็ผมก็มีการเคยใช้มีเจาะนะครับ มีเจาะเพื่อจะยึดสกรูอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะใช้ไอ้ตัวนี้แหละนะ ตัวนี้เขาเรียกว่า อีพ็อกซี่ นะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้เรียกว่ากาวอีพ็อกซี่ แล้วก็ยี่ห้อ ไม่ต้องไปสนใจแล้วกันนะ แต่ว่าหน้าตาประมาณนี้นะครับ คือแล้วก็ราคาไม่แพงนะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ผมซื้อมาประมาณไม่เกิน ยี่สิบ บาทนะครับ หลอดหนึ่งนะครับ เขาก็จะให้มาแบบนี้นะครับ อันนี้มีการแกะ อันนี้ผมใช้แล้วนะครับ เนี่ยฮะ ก็คือมันจะเวลามันปิดรูเข้าไปนะครับ กรณีนี้นะครับ เนี่ยฮะ มันก็จะเหมือนเป็นพลาสติกไปปิดนะครับ เวลามันแข็งเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยฮะ ส่วนงานจะเรียบร้อยหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการเก็บงานในภายหลังนะครับ แต่ว่าไอ้กรณีนี้ผมไม่ได้ซีเรียสนะฮะ เพราะว่าผมใช้ในกรณีที่อยากจะปิดรูเพื่อไม่ให้น้ำมันซึมเข้านะครับ เพราะว่าผมจะเอาไปใช้ outdoor นะครับ เนี่ยฮะ พวกนี้จริงๆคือมันก็เราสามารถอาจจะใช้กระดาษทรายมาขัดเก็บงานให้เรียบนะ แต่อันนี้ผมไม่เก็บนะ แล้วก็คุณอาจจะไปทำสีพ่นสีทับอะไรก็ว่าไปนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยพอมันแข็งแล้วมันก็จะกันน้ำกันแดดได้ดีนะครับ พวกเนี้ย เนี่ยฮะ อ่าโอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ วิธีการนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดรูนี้นะครับ วิธีการนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้พลาสติกนะครับ เนี่ยพลาสติกเนี่ยเราตัดก่อนนะ ตัดแล้วก็แปะด้านในนี้นะครับ แปะด้านในนี้เป็นการลองนะครับ ตัดให้ได้ขนาดประมาณ อย่างอันเนี้ยก็คือตามตามขนาดของไอ้รูที่มันใหญ่นะครับ ให้มันใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ เนี่ยนะฮะ เนี่ยเราจะได้แผ่นพลาสติกมาครับ เนี่ย แล้วเราก็จะติดนะครับ ติดอยู่ด้านในแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ใช้สกอตเทปธรรมดานะครับ เนี่ยฮะ ใช้สกอตเทปแล้วก็แปะเข้าไปเลยครับ นี่นะฮะ อันนี้ผมติดพลาสติกเข้าไปแล้วนะครับ เราติดเข้าไปติดด้านในในแบบนี้นะ หรือจะติดด้านนอกก็ได้ แต่ว่าอันนี้ผมติดด้านในเพราะว่าเดี๋ยวผมจะ ผมจะลงตัว อีพ็อกซี่เนี่ย นะ ลงจากด้านนอกแบบนี้นะครับ แล้วก็ มันจะได้แบบไม่ทะลุลงไปนะครับ ให้มันรองอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ อีพ็อกซี่ครับ อีพ็อกซี่เนี่ยมันจะเป็น มันจะเป็นลักษณะเป็นกาวแบบ เหมือนเป็นกาวยางๆนะครับ แล้วก็ มันจะมีสองหัวนะครับ อ่า อันนี้อาจจะแกะยากนิดนึงเพราะว่ามันแห้ง เนี่ยฮะ วิธีเก็บก็เขาจะมีฝาปิดนะครับ แล้วมันก็จะมีเป็นแบบ อันนี้มันมีแกะใช้แล้วนะ อันนี้ผมใช้ไปแล้วนะ มันก็จะเลอะๆหน่อยนะครับ เนี่ยฮะ มันจะมีเป็นสีแบบครีมๆกับสีแบบเทาๆนะครับ เราก็ใช้ เอ่อ ไอ อันนี้นะฮะ เราใช้ อ่า อันนี้มันหยดมานิดนึงไม่เป็นไรครับ ในขณะที่มันยัง มันยังไม่แห้งเนี่ย นะครับ มันก็ยังพอที่จะ จัดการกับมันได้นะ แต่มันจะเลอะๆหน่อยนะครับ ถ้าใคร ถ้าใครจะทำให้มันเรียบร้อยกว่านี้ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ อันนี้พอดีว่ากล่องอันนี้ผมไม่ได้ซีเรียสนะ มันจะเลอะๆเทอะๆก็ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยครับ เราก็ใช้ไม้ ไม้จิ้มฟันธรรมดาเลยครับ อันนี้เขาจะมีเป็นแบบตัวกดนะครับ คือเพื่อเป็นการกด กดให้กาวเนี่ยมันออกมาพร้อมกันนะ แต่ว่าอันเนี้ยบางทีถ้าเกิดบางครั้งเนี่ยมันกดแล้วมันอาจจะออกมาไม่พร้อมกันนะครับ อ่า อ่า อย่างอันเนี้ยผมกดออกมาเนี่ยไอตัวสีเทามันออก แต่ว่าไอตัวสีครีมมันไม่ค่อยออก นะครับ ไม่เป็นไรครับ เรากด เรากดไปก่อนนะ ให้ตัวสีเทามันออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ พยายามใช้ไม้จิ้มฟันมาปาดนะครับ ทีนี้เราก็ เราก็กดเฉพาะสีตัวสีครีมนะครับ ให้มันออกมาผสมกันนะครับ ค่อยๆกดออกมานะครับ โอเค นะ ตัวสีครีมมันจะแข็งๆหน่อยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันทำมาจากอะไร อ่า โอเค ตอนนี้สีครีมมันออกมาแล้วนะครับ เราก็เอาไม้จิ้มฟันมาปาดครับ แล้วทีนี้เอามาผสมกัน นี่นะฮะ อ่า อ่า อันนี้เดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแข็งนะครับ เนี่ยครับ โอเคนะ อันนี้ปิดก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันแข็งนะครับ ทีนี้ครับ ตรงนี้เราก็มาเอามาคนนะครับ เอามาคนให้มันเข้ากันนะครับ ระหว่างไอ้สีครีมกับสีเทานะครับ ในขั้นตอนนี้ก็ค่อยๆคนให้มันเข้ากันนะครับ สีมันก็จะออกเป็นครีมครีมเทาๆนะครับ เนี่ย อันนี้แล้วแต่ความเนียบนะครับ อันนี้พอดีว่าผมไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องของ หน้าตาของกล่องนะครับ ว่ามันจะต้องสวยนะครับ เพราะว่า อันนี้เดี๋ยวยังไงผมก็ต้องไปใช้ ด้านนอกบ้านนะครับ แล้วก็ คือเราจุดประสงค์คือต้องการให้มัน ป้องกันเรื่องของน้ำไม่ให้มันซึมเข้านะครับ ตรงรูนะครับ เนี่ยนะฮะ ตรงนี้ก็คนไปครับ พยายามขยี้ให้มัน ให้มันผสมกันนะครับ ตัวนี้มันก็จะเหมาะกับพวกที่มันเป็นเนื้องานที่เป็นพลาสติกนะฮะ ไม้นี่ผมไม่แน่ใจนะ ผมยังไม่เคยลองกับไม้นะครับ แต่ว่าพลาสติกนี่ค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็วัสดุที่เป็นโลหะก็อาจจะพอแค่ พอใช้ได้นะครับ แบบปิด ปิดร่องรูรั่วนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยนะ พอได้นะ แต่ว่า ถ้าพูดถึงความแข็งแรงนะครับ ถ้ามันเป็นการรับน้ำหนัก นะครับ หมายถึงจุดที่เราปิดเนี่ย นะครับ ไปรับน้ำหนักจริงๆเนี่ยอาจจะไม่เหมาะนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบกันน้ำกันแดดกันฝนเนี่ย อันนี้โอเคนะ ใช้ได้อยู่นะ โอเค อันนี้ผมก็พยายามจะขยี้ปนให้มัน คนให้มันเท่ากันนะ ให้มันเข้ากันเลยนะครับ โอเค สมมติประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ได้สวยงามมากนักนะครับ เพราะว่า อันนี้คือเน้นใช้งานนะครับ ก็คือว่าให้มันปิดรูนะครับ เพราะว่ารูค่อนข้างใหญ่นะครับ คือของเดิมเนี่ย อันเนี้ยผม ผมมีการเจาะแล้วก็ใส่สวิตช์นะครับ ทีนี้ อันนี้เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เนี่ยนะ รูประมาณเรียกว่าเอานิ้วแหย่เข้าไปได้เนี่ยนะครับ เราจะปิดให้รูเนี่ย นะครับ ป้องกันไม่ให้น้ำมันเข้านะครับ เพราะว่ากล่องตัวนี้มันเป็นกล่อง control นะครับ ก็จริงๆมันเป็นกล่องที่ออกแบบมาใช้ภายนอกอยู่แล้วนะครับ พวกรูเล็กรูน้อยนะครับ ที่มีการเจาะเนี่ย เราก็มาปิดด้วย อีพ็อกซี่ แบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็แค่ เอาไปวางให้มันโดนแดดจนมันแห้งนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงตอนมันแห้งแล้วกันนะ อันนี้เดี๋ยวผมขอตัดไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมปล่อยทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็ ถือว่า มันก็แห้งแล้วล่ะนะ แต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่แบบ ไม่แบบแข็งแบบทั้งหมดจริงๆนะครับ แต่ตอนเนี้ยอย่างเงี้ยก็คือใช้ได้แล้วนะครับ อย่างน้อยเนี่ยน้ำเนี่ยคือไม่เข้าแน่ๆนะครับ แล้วก็ความแข็งแรงนะครับ ถ้ามันไม่ได้รับน้ำหนักอะไรนะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ เพราะว่าหลักๆก็คือกันรูรั่วนะครับ เนี่ยขอให้ดู เนี่ยฮะ ก็ถือว่า อีพ็อกซี่ ก็คือใช้อุดรูรั่วพวกที่เป็นพลาสติกนะ สบายๆนะครับ เดี๋ยวก็ยังมีอีกรูนึงนะที่ผมต้องทำนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีอีกรูหนึ่งเนี่ยครับ เนี่ยอันนี้รูใหญ่นะ ก็เดี๋ยวใช้วิธีแบบเดิมแหละนะ ทำได้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ยากอะไรครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คือปิดรูรั่วตรงนี้นะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ